โดนเองกับตัว หนุ่ม กรรชัยโวยลงทะเบียนคนละครึ่ง ไม่ได้ทั้งที่ได้รหัส OTP โดนเองมากับตัว หนุ่ม กรรชัยโวย ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ได้ ทั้งที่ได้รหัส OTP แต่ไม่สามารถกรอกที่หน้าเว็บได้ เนื่องจากหน้าเว็บค้างที่เดิม หลังโครงการคนละครึ่งเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในรอบเก็บตก 722,598 สิทธิ์ โดยเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม ของวันที่ 19 พฤศจิกายน ผ่านทางเว็บไซต์ www.konlakrung.com จากการตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์ที่เปิดให้ลงทะเบียน พบว่ามีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเต็มจำนวนแล้ว ทำให้สิทธิ์คงเหลือลงทะเบียนร่วมโครงการเหลือ0สิทธิ์ โดยใช้เวลาเพียงประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีเท่านั้น โดยโครงการดังกล่าวแม้มีข้อดีที่ช่วยเหลือประชาชนลดค่าครองชีพ แต่ทว่าในอีกมุมนึงมีเสียงสะท้อนกลับมาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จว่าทำไมไม่ให้ประชาชนได้รับสิทธิ์ทุกคนโดยไม่ต้องลงทะเบียน ขณะเดียวกันมีผู้สูงอายุบางคนพยายามลงทะเบียนแล้วแต่ไม่สำเร็จด้วยข้อจำกัดและความเข้าใจในการเข้าถึงเทคโนโลยีที่ใช้ในการลงทะเบียน บางรายได้รับเลข OTP แล้วแต่เมื่อกรอกลงไปในขั้นตอนการลงทะเบียนกลับไม่สำเร็จซึ่งเมื่อทำหลายครั้งและต้องใช้เวลาในการดำเนินการทำให้สิทธิ์เต็มจำนวนทำให้พลาดที่จะได้เข้าโครงการไป ทั้งนี้ในสังคมออนไลน์มีเสียงสะท้อนในลักษณะดังกล่าวออกมาเป็นจำนวนมาก จึงเป็นคำถามที่กระทรวงการคลังต้องนำกลับไปพิจารณาว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการได้ใช้สิทธิ์ดังกล่าวโดยไม่ต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากเช่นนี้ล่าสุดพิธีกรและผู้ประกาศข่าวคนดังอย่างหนุ่ม กรรชัยเผยถึงขั้นตอนการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพร้อมเผยว่าตัวเองลงทะเบียนไม่ได้เพราะเจอปัญหาการระบุคำนำหน้าทั้งที่ตนระบุไปแล้วกลับไม่ผ่านจึงเกิดความแคลงใจว่าต้องทำอย่างไรต่อนอกจากนี้ยังมีรหัส OTP เด้งมาในข้อความมาหลายครั้งแต่ไม่สามารถกรอกที่หน้าเว็บได้เนื่องจากหน้าเว็บค้างที่เดิมขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด